กลุ่มพรานป่าห้าคน ประกอบไปด้วยทิดแสง หาน ปรีชา สมบัติและดวง เดินเข้าสู่ป่าลึกทางตอนเหนือของหมู่บ้าน ป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่า ไม่มีใครควรย่างกรายเข้าไป มันเป็นป่าต้องห้ามที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณเร่ร่อน พระธุดงค์ลึกลับ และเสียงสวดมนต์ที่ไม่มีที่มา แม้จะเคยได้ยินเรื่องเล่าเหล่านี้มาตั้งแต่เด็ก แต่พวกเขาไม่เคยเชื่อ พวกเขาเป็นพรานที่เติบโตกับป่า และไม่มีสิ่งใดในป่าที่ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว แต่ค่ำคืนนี้ทุกอย่างกลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างไป หมอกสีขาวลอยต่ำกว่าปกติ ปกคลุมพื้นที่ราวกับเป็นม่านแห่งความลึกลับ เสียงแมลงกลางคืนเงียบงัน ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม พวกเขาเดินลึกเข้าไปจนพบกับต้นไม้ใหญ่ที่ดูเก่าแก่และสูงตระหง่าน รากของมันแผ่กว้างปกคลุมพื้นดิน ใต้ต้นไม้นั้นมีร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ จีวรของท่านซีดจางจนเกือบจะเป็นสีเทา ร่างของท่านผอมแห้งผิดธรรมชาติ ดวงตาของท่านปิดสนิท และใบหน้าดูสงบนิ่ง ท่ามกลางบรรยากาศอึดอัดที่ปกคลุมไปทั่ว มีบางอย่างในตัวพระธุดงค์รูปนี้ที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาตัดสินใจเดินผ่านพระธุดงค์รูปนั้นโดยไม่เอ่ยอะไร แต่เมื่อเดินผ่านไปได้ไม่กี่ก้าว พระกลับลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของพระเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาว พวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แล่นวาบขึ้นสันหลัง แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา พวกเขาเดินเร็วขึ้น รู้สึกว่าควรออกห่างจากสถานที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด พวกเขาหาพื้นที่สำหรับตั้งแคมป์ พยายามก่อกองไฟเพื่อสร้างความอบอุ่น แต่แม้ไฟจะลุกโชน บรรยากาศรอบตัวก็ยังเย็นเยือกผิดปกติอยู่ดี แล้วมันก็เริ่มขึ้น เสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากที่ไกลๆ บทสวดมนต์ที่ไม่ใช่เสียงของพวกเขา มันก้องกังวานและหนักแน่นเกินกว่าที่เสียงมนุษย์ปกติจะทำได้ พรานคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นและแทบหยุดหายใจ เขาเห็นพระธุดงค์รูปเดิมยืนอยู่ที่นั่น แต่ท่านไม่มีขา ทุกคนมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก ดวงตาของพระธุดงค์ยังคงดำสนิท เสียงสวดมนต์ยังคงดังต่อเนื่อง แต่ปากของท่านกลับไม่ขยับ ลมพัดกระโชกแรงจนเปลวไฟโอนเอ็นไปมา กิ่งไม้หักเสียงดังรอบตัวพวกเขา พรานคนหนึ่งพยายามหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องไปยังพระธุดงค์ แต่เมื่อไฟกระทบกับร่างของพระ ท่านก็หายไปในทันที มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงสวดมนต์ที่ยังคงดังก้องอยู่ในอากาศ พวกเขารีบเก็บข้าวของและตัดสินใจออกจากป่าให้เร็วที่สุด แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปทางไหน ทุกเส้นทางกลับพาพวกเขาวนกลับมาณจุดเดิม ตอนนี้ดูเหมือนว่าป่าทั้งผืนกำลังเล่นตลกกับพวกเขา อากาศเย็นยะเยือกขึ้นเรื่อยๆ ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่พวกเขารับรู้ได้ว่ากำลังมีบางสิ่งติดตามพวกเขาอยู่ ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์กลับมาอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาหยุดชะงักและมองไปรอบๆ แล้วก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว ร่างของพระธุดงค์รูปนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเงาดำอีกนับสิบยืนอยู่รอบๆแคมป์ พวกมันไม่มีใบหน้า ไม่มีตาขาว ไม่มีขา พวกมันลอยอยู่เหนือพื้น พรานคนหนึ่งตัดสินใจยิงปืนใส่พวกมัน แต่เสียงปืนกลับไม่มีเสียง ไม่มีเสียงกระสุน ไม่มีแรงสะท้อน ทุกอย่างถูกดูดกลืนด้วยความเงียบ เสียงสวดมนต์ดังกระหึ่มมาในหัวของทุกคน ราวกับกำลังพยายามครอบงำจิตใจของพวกเขา ทันใดนั้นทุกอย่างก็มืดสนิท พรานทั้งห้าคนตื่นขึ้นมาในที่เดิม ทุกอย่างดูปกติ แต่พวกเขารู้ดีว่าบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ไม่มีใครกล้าหันกลับไปมองป่าแห่งนั้นอีก พวกเขารีบเดินออกจากป่าโดยไม่พูดอะไร เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน หนึ่งในพรานเดินเข้าไปในวัดเพื่อทำบุญล้างสวย แต่เมื่อเขาเล่าเรื่องพระธุดงค์ให้พระในวัดฟัง พระกลับมองเขาด้วยแววตาสงสัย และบอกไปว่าในป่าแห่งนั้นไม่มีพระธุดงค์รูปใดอาศัยอยู่มานานหลายสิบปีแล้ว คืนนั้นพรานคนหนึ่งหายตัวไป เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาไปค้นหาที่บ้านของเขา แต่กลับพบเพียงจีวรเก่าขาดวิ่นวางอยู่กลางบ้าน เสียงสวดมนต์ยังคงดังก้องในสายลม เสียงของพระธุดงค์ที่ไม่มีเงาขา กลุ่มพรานที่เหลือยืนจ้องมองจีวรเก่าอย่างไม่เชื่อสายตา พวกเขาเพิ่งออกจากป่ามาได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่หนึ่งในพวกเขากลับหายตัวไปอย่างไม่มีร่องรอย สมบัติยื่นมือออกไปหมายจะสัมผัสผ้า แต่หานรีบคว้ามือของเขาไว้แน่น สีหน้าของหานซีดมาก ดวงมองไปยังผืนจีวรที่ขาดวิ่น ก่อนจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกสีดำซีดบนจีวร มีอักษรที่เขียนว่า อย่ากลับไป ไม่มีใครกล้าแตะต้องจีวรนั่นอีก ทิดแสงมองรอบตัวสัมผัสได้ถึงความวังเวงที่แฝงอยู่ในอากาศ มันไม่ใช่ความเงียบปกติ แต่เป็นความเงียบที่เหมือนบางอย่างกำลังเฝ้ามองอยู่ คืนนั้นพวกเขาต่างหลับหลับตื่นตื่น ฝันถึงเสียงสวดมนต์ที่ค่อยๆดังขึ้นในความมืด ฝันถึงร่างของพระธุดงค์ที่ไร้ขา และฝันถึงเพื่อนของพวกเขาที่หายตัวไป แต่ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน พร้อมกับเหงื่อที่ชุ่มร่างกาย ในรุ่งเช้า หมอกบางลอยต่ำปกคลุมหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่หมอกแบบปกติ มันเป็นหมอกที่คล้ายกับที่พวกเขาเห็นในป่าต้องห้าม หมอกที่เหมือนกำลังเรียกหาพวกเขาให้กลับไป ไม่มีใครกล้าพูดถึงมันอีก ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะออกจากบ้านเมื่อฟ้าเริ่มมืด แต่ทุกคืนพวกเขาจะได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาในสายลม เสียงของพระธุดงค์ที่ไม่มีขา และเสียงของเพื่อนที่จากไป หญิงสาวผู้เต็มไปด้วยความรักที่หมกมุ่นและคลั่งไคล้ในชายที่เธอรักอย่างสุดหัวใจ ไม่สามารถทนเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงอื่นได้ ความปรารถนาอันแรงกล้าผลักดันให้เธอตัดสินใจใช้ไสยศาสตร์ เพื่อทำให้เขาตกเป็นของเธอเพียงผู้เดียว เธอเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความเชื่อโบราณ ที่นั่นเธอได้พบกับหมอผีที่ขึ้นชื่อเรื่องมนต์ดำและวิชาน้ำมันพราย เขามอบน้ำมันพรายให้เธอ น้ำมันที่ได้จากศพหญิงสาวที่ตายทั้งกลม ผสมกับคาถาแห่งการผูกมัด เธอรับขวดน้ำมันพรายนั้นมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง โดยไม่สนใจคำเตือนของหมอผีว่าทุกอย่างไม่ได้จะได้มาแบบฟรีๆ แต่ต้องแลกด้วยบางสิ่ง เมื่อเธอเริ่มใช้มัน ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี ชายที่เคยเมินเฉยเริ่มกลับมาสนใจเธออย่างรวดเร็ว ดวงตาของเขาที่เคยเย็นชาเต็มไปด้วยความหลงใหล ทุกที่ที่เธอไป เขาตามติดไม่ยอมห่างจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว เธอรู้สึกได้ว่าน้ำมันพรายทำงานได้ผลดีเกินคาด แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่ามันจะต้องแลกมากับบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ในคืนแรกที่เธอใช้มัน เธอฝันเห็นหญิงสาวในชุดขาดรุ่งริ่ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอาฆาต เธอเห็นหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ในเงามืด กรีดร้อง ร้องไห้ และเอื้อมมือมาหาเธอ ทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย เธอพบว่าตัวเองจะมีเหงื่อชุ่ม และบางครั้งก็มีรอยเล็บข่วนยาวเป็นทางตามร่างกาย ราวกับว่ามีใครบางคนพยายามข่วนเธอ ความผิดปกติเริ่มปรากฏชัดขึ้นในชีวิตประจำวัน เธอรู้สึกว่าผิวของเธอเองซีดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะใช้เครื่องสำอางกลบเท่าไหร่ก็ไม่ช่วย อีกทั้งร่างกายของเธอกลับมีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ ที่แม้จะอาบน้ำกี่ครั้งก็ไม่สามารถล้างออกได้ ทุกครั้งที่เธอมองกระจก เธอจะเห็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง เงาในกระจกของเธอเริ่มบิดเบี้ยว และมืดมน ดวงตาที่จ้องกลับมาเต็มไปด้วยเงามืดและความสิ้นหวัง เธอเริ่มเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มในบ้าน เสียงกระซิบก้องอยู่ในอากาศ ทุกครั้งที่เธออยู่ตามลำพัง ราวกับมีสายตานับสิบจับจ้องเธออยู่ตลอดเวลา ความหวาดกลัวเริ่มเข้าครอบงำในจิตใจของเธอ เธอเริ่มหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่มืด แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เธอก็ยังคงรู้สึกถึงเงาดำนั้น ในคืนหนึ่ง เธอพยายามจะหยุดทุกอย่าง เธอเดินกลับไปหาหมอผี หวังให้เขาช่วยถอนมนต์ดำ แต่เขาเพียงยิ้มเย็นชาให้เธอ และเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ปลุกขึ้นมาไม่สามารถถูกขับไล่ออกไปได้ เธอไม่ได้เป็นผู้ควบคุมมนต์เสน่ห์นี้ แต่น้ำมันพรายเป็นผู้ควบคุมเธอแทน เมื่อเธอกลับถึงบ้าน สิ่งที่รอเธออยู่ทำให้เธอแทบบ้า กระจกทุกบานในบ้านไม่ได้สะท้อนภาพของเธออีกต่อไป แต่เป็นภาพของหญิงสาวในชุดขาดรุ่งริ่งที่เธอเห็นในฝัน เสียงเรียกชื่อของเธอดังตลอดเวลา ราวกับกำลังเรียกให้เธอไปอยู่ด้วย เธอพยายามจะหนี แต่ขาของเธออ่อนแรงราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ ร่างกายของเธอเย็นขึ้นทุกขณะ หัวใจของเธอเต้นช้าลง ความหวาดกลัวทำให้เธอเริ่มหายใจไม่ออก ชายที่เธอทำเสน่ห์ใส่เดินเข้ามาหาเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหลงไหลไม่ต่างจากเดิม แต่เมื่อเธอพยายามพูดกับเขา เสียงที่เปล่งออกมากลับไม่ใช่เสียงของเธอเอง แต่มันเป็นเสียงแหบแห้งของใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก เธอตกใจและหันไปมองมือของตัวเอง แต่มันกลับกลายเป็นผิวซีดเซียวราวกับศพที่ถูกฝังมานาน มาถึงตอนนี้ เธอเริ่มตระหนักแล้วว่าเธอไม่ได้อยู่ในร่างของตัวเองอีกต่อไป หญิงสาวที่เธอเห็นในฝันได้เข้ามาแทนที่เธอแล้ว ดวงตาของเธอที่เคยสดใสก็หายไป เงาในกระจกไม่ใช่ตัวเธออีกต่อไป เธอพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ในคืนต่อมา ชายที่เธอเคยหลงไหลยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น เขาเดินตามเสียงกระซิบที่ดังขึ้นทุกค่ำคืน เขาเห็นภาพหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่กลางห้อง ผิวขาวซีด ดวงตากลวงโบ และรอยยิ้มที่ผิดปกติ เธอเอื้อมมือไปหาเขา และเขาก็เดินเข้าไปหาเธอโดยไม่รู้ตัว เสียงกรีดร้องเงียบหายไปในอากาศ และตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นชายคนนั้นอีกเลย บ้านหลังนั้นกลายเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ และทุกค่ำคืนหากใครเดินผ่าน พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงของหญิงสาวที่ร้องเรียกหาคนรักของเธอ และในเงาสะท้อนของกระจกที่แตกร้าว ใครก็ตามที่มองเข้าไป อาจเห็นเธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เฝ้ารอให้ใครสักคนตกเป็นเหยื่อของเสน่ห์ลวงนี้อีกครั้ง บ้านไม้หลังเก่าที่ตั้งตระหง่านอยู่ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นที่เลื่องลือกันว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืดใต้ถุนบ้าน หญิงสาวเคยใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ในบ้านหลังนี้ ก่อนที่เธอจะย้ายออกไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ บ้านทรงไทยยกสูงหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวเธอมาหลายชั่วอายุคน ใต้ถุนบ้านกว้างโล่ง แสงอาทิตย์ส่องลงมาตลอดทั้งวัน แม้ในบางครั้งอาจจะดูมืดครึ้มไปบ้าง ตำนานเกี่ยวกับเงาดำใต้ถุนบ้าน ถูกเล่าขานกันมาหลายสิบปี ชาวบ้านบางคนเล่าว่า ใครก็ตามที่มองลงไปใต้ถุนบ้านในเวลากลางคืน อาจเห็นเงาลางๆของบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนั้น บางคืนจะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนไปมาใต้พื้นไม้ บางคนเห็นเงาดำเคลื่อนไหวไปมาในความมืด แม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเคยทำให้เธอขนลุกในวัยเด็ก แต่เธอกลับเห็นเป็นเรื่องตลกเมื่อเติบโตขึ้น เวลาผ่านไปหลายปี หญิงสาวกลับมายังบ้านหลังเดิมนี้อีกครั้งหลังจากที่พ่อแม่ของเธอจากไป บ้านหลังนี้ถูกปล่อยให้ร้างมานานหลายปี จนถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และฝุ่นหนาแน่น ในวันที่เธอเดินทางกลับมา สายฝนโปรยปรายลงมาตลอดทั้งวัน ทำให้บรรยากาศรอบบ้านยิ่งเงียบเหงาและวังเวง ลมพัดแรงจนกิ่งไม้แห้งกระแทกกับตัวบ้านเป็นระยะระยะ เสียงหวีดหวิวของลมลอดผ่านช่องไม้เก่าเป็นเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เธอเปิดประตูบ้านเข้าไป และพบว่าทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิม โต๊ะเก้าอี้ยังวางอยู่ในตำแหน่งเดิม ผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์เต็มไปด้วยฝุ่นหนา แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกประหลาดก็คือ พื้นไม้บางจุดดูเหมือนจะมีรอยเท้า ราวกับว่ามีบางสิ่งเดินวนไปมา เธอพยายามสลัดความคิดออกจากหัว และคิดว่ามันคงเป็นรอยเก่าที่นานมาแล้ว เมื่อเธอลงไปสำรวจใต้ถุนบ้าน กลิ่นอับของดินชื้นและไม้เก่าก็ตีขึ้นมาอย่างรุนแรง อากาศเย็นกว่าด้านบนมาก ความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มซึมลึกเข้ามาในจิตใจ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องจากมุมมืดของใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากเงามืด เป็นเสียงที่พูดกับเธอว่า กลับมาแล้วใช่ไหม เสียงนั้นเย็นๆชวนให้ขนลุก ไม่ใช่น้ำเสียงของคนทั่วไป ทำให้เธอหยุดชะงัก หัวใจเต้นรัว เงาดำค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาจากมุมมืด มันสูงเกินกว่าคนปกติ ร่างกายผอมบางจนแทบจะเห็นกระดูก ดวงตาเรืองแสงสีขาวอยู่ในความมืด ร่างกายของมันมีรอยแผลลึกและเลือดแห้งเกรอะกรังทั่วตัว ทุกก้าวของมันทำให้พื้นใต้ถุนบ้านนั้นสั่นสะเทือน เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่บางสิ่งจับข้อเท้าของเธอไว้ เธอก้มลงมองและพบว่ามือซีดเซียวไร้ชีวิตโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินใต้ถุนบ้าน นิ้วมือยาวเหยียด กรงเล็บแหลมคมขูดลากไปตามข้อเท้าของเธอ เธอดิ้นรนอย่างสุดกำลัง แต่แรงดึงกลับรุนแรงขึ้น เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดูดลงไปใต้พื้นไม้ ก่อนที่สติของเธอจะดับวูบลง เธอเห็นภาพจากอดีตย้อนกลับมา เธอเห็นตัวเองในวัยเด็กกำลังนั่งเล่นอยู่บนเรือนไม้ พ่อของเธอเคยเตือนเธอไม่ให้ลงไปใต้ถุนในตอนกลางคืน ตอนนั้นเธอไม่เข้าใจเหตุผล แต่ตอนนี้เธอรู้แล้ว เธอเห็นภาพของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายสิบปีก่อน พวกเขาไม่ได้ย้ายออกไป แต่พวกเขาถูกฝังไว้ใต้ถุนบ้าน ในอดีต บ้านหลังนี้เคยเป็นสถานที่ที่ถูกใช้ในการลงโทษ ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิด หรือขัดแย้งกับผู้นำในหมู่บ้าน จะถูกลากลงไปใต้ถุนบ้านและไม่มีใครได้พบพวกเขาอีกเลย เธอเห็นเงาของพวกเขาค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พวกเขาไม่ใช่เพียงเงาเดียว แต่เป็นหลายร่าง พวกเขามองเธอด้วยตากลวงโบและยื่นมือมาหาเธอ เสียงไก่ขันดังขึ้น บ้านหลังเก่าตั้งตระหง่านอยู่เช่นเดิม ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่ผ่านมา หากมีใครผ่านไปแถวนั้น พวกเขาอาจเห็นบางสิ่งใต้ถุนบ้าน บางทีอาจเป็นเพียงเงาของต้นไม้ แต่บางครั้งมันอาจเป็นเงาของใครบางคน หากมีใครกล้ามองเข้าไปใต้ถุนบ้านในตอนกลางคืนและเป็นคืนเดือนมืด พวกเขาอาจเห็นร่างของหญิงสาวในชุดเดิมยืนอยู่ที่นั่น จ้องมองออกมา เธอไม่ได้หายไปไหน เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาที่เคยจับจ้องเธอมาโดยตลอด และเธอกำลังรอเหยื่อรายต่อไป